ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เราต่างก็ไปได้ดีในทางของตัวเองนะ ไม่มีอะไรต้องห่วงกันอีกแล้วนะ
นั่นโรส พนักงาน Break up service ทีม บี ฉันดึงตัวมาช่วยเคสนี้เป็นกรณีพิเศษ
หนูมีเรื่องไม่สบายใจ บอกใครไม่ได้
ฉันมีเรื่องที่อยากจะบอกเธอเหมือนกัน ฉันรักเธอ
แต่เราเป็น partner กันนะพี่
ก็ฉันบอกเธอแล้วไง ว่าฉันไม่ได้คิดกับเธอแค่นั้น
แล้วถ้าหนูคิดกับพี่แค่นั้นน่ะ การที่หนูเล่าอะไรให้พี่ฟัง ไม่ได้หมายความว่าหนูคิดเหมือนกันกับพี่ และอีกอย่างหนูก็มีพิธีแล้วด้วย เรื่องเมื่อกี้เราจะลืมมันไปแล้วก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะพี่บอส เรากลับไปเป็นทีม A เหมือนเดิมนะพี่บอส
ไป เดี๋ยวฉันไปส่ง
เวลาที่มีใครถามผมว่าความสำเร็จของผมเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่ ผมก็จะตอบทุกคนไปอย่างมั่นใจว่ามันคือวันนั้น วันที่ผมหย่ากับภรรยา และกลับมาเป็นโสดอีกครั้ง และคุณคือคนที่ทำให้มันเกิดขึ้น คุณควรจะดีใจสิ ไม่ใช่มานั่งอกหักเป็นหมาหงอยแบบนี้ Move on นะบอส กลับมาเป็นคนไม่ดีคนเดิม คนเหี้ยคนนั้น คนที่เป็นดังเสาหลักเพลิงของ Break Up Service มึงเป็นให้พี่ได้ไหม โอ้ย มา ทีเด็ด ไอ้น้องเลิฟ อืมใบบัวบกจะทำให้มึงหายช้ำใน และพี่สัญญานะ ว่าพี่จะหาทางทำให้มึงกลับมาคูลได้อีกครั้งหนึ่ง คุณนัท
ค่ะ
แพ็คเลย เปิดประตูให้ผมด้วย น้องแล้ว เออ หน่อยให้เต็มที่ บัวบก
อ๋อค่ะ
โฮ้ย อุตส่าห์จ้าง partner ให้มาดูแลมันไม่ให้ลาออก เสือกมาหักอกมันอีก กูละเชื่อ นี่ผมรู้จะเอายังไงกับจืดแล้วนะ
อ๋อ เอาเอายังไงก็ได้ค่ะ แต่ว่า คุณชาญอย่าไล่จืดออกเลยนะคะ จืดมันไม่ได้ผิดอ่ะอีบอสอ่ะมันไปชอบจืดเองอ่ะ
แม่งทำคนเลิกกันมาไม่รู้เป็นกี่ร้อยกี่พันคู่สุดท้ายแม่งมาเจ๊งเรื่องความรักตัวเองอีก ความรักนี่แม่ง เป็นบั๊กของชีวิตคนจริงๆนะ
ยังคิดถึงอยู่เหรอคะ
คิดถึงอะไร ผมแค่งงว่ามันอยู่นี้ได้ไงมากกว่า ก็ว่าทิ้งไปหมดแล้วนะตั้งแต่หย่ากัน ช่วงนี้ผมเจอแต่ของแปลกๆ เอ้ยแล้วไอ้ที่ outing
อ๋ออ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะ เอามาให้คุณชาญเลือกค่ะ
อืม โอ้ อืม อันนี้ดีกว่าสวยงาม ราคาดีมีโปร เราจะไปที่นี่กัน
ได้
แกนะครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับคุณนัท
เดี๋ยวนัดรีบค่ะ
คุณนัทครับปิดประตูด้วยสิครับ คุณนัทไอ้นัท
คุณชาญเรียกเหรอคะ
เปล่าครับคุณไม่ได้ปิดประตูไง
อ๋อ ขอโทษค่ะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องคอยปลุกใครในตอนเช้า มีเวลาให้ตัวเองไม่ต้องไปสนใคร ไม่ต้องรอไม่ต้องง้อไม่ต้องคิดมากมาย รักตัวเองไม่เคยจะเจ็บเลยสักวัน ไม่มีคนคอยโทรตามมาจุนจี้ ไม่ต้อง paranoid จอยเลยได้ทุกตี้ ไม่มีแฟนคอยมาเช็คเรื่องมานี่ อาจจะเหงาหน่อยแต่ชีวิตก็ happy โสดนี่มันก็ดีไม่มีข้อจำกัดไม่มีคนมาตีไม่ซีเรื่องประหยัดแบบว่าของต้องมีถ้าดีก็ต้องจัด นี่สิชีวิตอิสระโสดแบบนี้ก็ดีไม่ต้องมีหรอกความรัก ไม่ต้องทะเลาะกับใครให้วุ่นวายใช้ชีวิตแบบ so fly ไม่ต้องคอยเอาใจใส่ ไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย ใช่ไหมใช่ไหม ถ้ารักไม่ดีไม่ต้องมีหรอก Baby so fly ไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยทุกคน ทุกคน อีกสิบนาทีรถออกนะ เตรียมตัวด้วยนะจ๊ะ ไอ้หญิงไอ้จอยเอานี้ไปด้วย ค่ะ
ตายอันใหญ่ โอ้ยเฮียจอยนี่ไม่ช่วยฉันเลยเนาะ จับดีๆหน่อย
พี่สวัสดีค่ะ
เออน้องจืด เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเก่งมากน้องจืดแก้แค้นแถวพี่
เก่งมากเก่งมาก เอ้ยดูดีตัวนั้นมันนิ่ม ตัวนี้มันนิ่ม
มันใหญ่ไป
พี่ทีค่ะ
น้องจืดครับ
พี่พี่ทีพูดก่อนเลยค่ะ
คืนนั้นน่ะที่คุณบอสพาน้องจืดไปสองต่อสอง พี่อยากรู้ว่า ไม่มีอะไรมากกว่าที่น้องจืดเล่าให้พี่ฟังใช่ไหมครับ
พี่บอสแค่ พาจืดไปสารภาพว่าชอบ
ฉันรักเธอ
แต่ว่าจืดปฏิเสธไปค่ะ เพราะว่าจืดมองเขาเป็นแค่ partner แล้วจืดก็มีพิธีแล้วด้วย
แต่นี่เขาขโมยรถพี่ไปเลยนะ
<laughs> พี่บอสเขาก็ชอบเล่นใหญ่อยู่แล้วนี่คะ เพราะงี้เลยรู้ทั้งบริษัทเลย
ก็จริง พี่ขอโทษนะที่ต้องถามจืดซ้ำๆอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรเลยค่ะ จืดโอเคค่ะ ถ้ามันทำให้พี่ทีสบายใจ เมื่อกี้ที่จืดจะพูด คือว่า จืดขอเอาขนมไปให้พี่บอสได้ไหมคะ แต่ถ้าพี่ทีไม่โอเคไม่เป็นไรเลยนะคะ จืดไม่ไปได้ค่ะ
พี่โอเค ยังไงจืดก็สัญญาเขาแล้วนี่ว่าก็ต้องเป็น partner กันอยู่ ไปเถอะ พี่ไม่เป็นไร
ทำไรอ่ะ
เธออะมาทำอะไร
ฉันเอาขนมมาให้พี่บอส
ของฉันน่ากินกว่า
ที่แท้ก็มา outing เพราะทีมบี แล้วก็มาบอกว่าจอบเฮา คนหลายใจ คนเศรษฐี
น้องจืดโอเคไหมครับ อืม
ขอโทษค่ะ
อืม
ขอโทษค่ะ
ค่อยๆให้พี่กินก็ได้นะพี่ไม่รีบ
อืม ก็โรสเนี่ย สงสารบอสไง มันนั่งอกหักอะไรอยู่คนเดียว เอาเวลาเนี่ยมาทำอย่างอื่นดีกว่าไหม
ไปนั่งที่อื่นไป อยากอยู่คนเดียว
โอ๊ยถ้าอยากอยู่คนเดียวเนี่ย จะมา outing ทำไม กลัวคนอื่นเขาดูไม่รู้เลยไงว่าตามมาเฝ้าใคร
มือเอาออกไปด้วย
อุ๊ยสวยอะเดี๋ยวจะส่งให้ อุ้ยคุณชาญบรรยากาศดีดีค่ะ
เลือกให้ถูกต้องมากค่ะ
ใช่
แต่ผมว่าที่นี่มันคุ้นๆนะ
คุณอะไรตรงไหน สวยดี
เฮ้ย นี่มันที่จัดงานแต่งงานผมกับเกสรนี่ ทำไมมาเป็นที่นี่อ่ะคุณนัท
เอ่อ
นัทไปไหน
เออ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 พี่นัทเขาไปดูแลเรื่องบ้านพักพูลวิลล่าให้กับคุณชาญอยู่อะค่ะ
นั้นพวกเราไปพักที่บ้านพักพูลวิลล่าให้ใจร่มๆดีกว่าไหมคะ
พี่ว่า คุณชาญลึกๆยังคิดถึงเกสร เมียเก่าเขาอยู่
เกสร
ชาญ
ไม่
ชาญ
ไม่
ชาญคะ
ไม่จริง ผมไม่คิดถึงคุณแล้ว อุ๊ย ผมไม่คิดถึงไม่มีทาง
อีกทีไหมคะ
โอ๊ย ของจริงเหรอเนี่ย
จริงสิ ไม่ได้เจอกันนานสบายดีนะคะ
คนโสดอย่างผมชีวิตที่ไม่มีคุณมันจะมีอะไรไม่ดีอ่ะนี่ผมพาพนักงานมา outing พอดีแบบชนะรางวัลสตาร์ทอัพเคยได้ยินไหม
<laughs> ยินดีด้วยนะคะ หวังว่าคงเป็นงานอะไรที่คนดีๆเขาทำกัน
ว่าแต่คุณดีกว่ามีอะไรดีๆมาอัปเดตบ้างไหมไม่มีแน่นอนชัดเจนเลยก็เลยต้องกลับมาที่แบบที่เป็นที่เก่าๆที่เราเคยแต่งงานกันมารำลึกความหลังอะไรแบบนี้
ฉันมันลบความหลังต่างหากค่ะ ชากิยา
오늘의 날씨 일기예보는 맑음
자기야.
햇살 밝은 오후 무작정 어딘가 향하는 발걸 음
หนูดูซีรีส์เกาหลีมา
너와 자 주 걷 던 거리
ชาเกีย แปลว่าตัวเอง
นี่คือชาญค่ะ
아.
สามีเก่าของฉัน ส่วนนี่สตีเฟนชเว คู่หมั้นของฉันค่ะ
คู่มั่น
Yeah. 하염없이 비가 내려 두 뺨 위로.
안녕คุณชัน ผมได้ยินเรื่องของคุณมาเยอะมาก
พอดีเรามาถ่ายพรีเวดดิ้งกันที่นี่ค่ะ
พรีเวดดิ้ง นี่คุณจะแต่งงานกับไอ้
เด
แด่อะไร
เด
แด่อะไร
เด
แน่อะไร
เด
แน่
แปลแปลว่าครับ
ก็ครับครับ
ขอตัวก่อนนะครับ
แน่อะไรแน่มึงตายนี่
คุณชาญคะ โรสว่า เราย้ายโรงแรมกันดีกว่าไหมคะ
ไม่ เพราะว่างานถัดไปของพวกคุณ คือทำให้ไอ้สองคนนี้มันเลิกกัน
แต่ว่า
พวกเรามาเอาตีกันนะคะ
ถ้าใครทำได้ โบนัสล้านหนึ่ง
ขอนั่งด้วยนะคะโอปป้า เราที่เจอกันเมื่อเช้า
ลื่นนะคะซุ่มซ่ามจริงๆ <laughs>